เช้านะ
อ๋อ อื้อหือ ครับผมอยู่ผมเล่นโป๊กเกอร์ผมไม่ได้ใส่หูฟัง
อ๋อบวกไหมครับ
ผม โดนครับโดน100,000
เดี๋ยวผมจิบเงินประมูลอยู่ฝากเลือกสักคันให้แบบประเดิมเป็นสิทธิ์แรกให้หน่อยนะครับ
อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยครับ
อะไรนะครับ
ให้น้องนโมเลือกให้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับหรือว่าคุณจุกก็ได้ครับสักคัน
อ๋อไม่เอาเลยครับเอาเลยครับผมไม่
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
มาแต่ง
โอ้ไว้ก่อนเลย
<laughs> อ้าว
กากแล้วตอนเนี้ยจอดอยู่บ้านปล่อยโสแล้ว ตอนนี้เขานั่งเอาผ่ายกันหมดแล้วครับไม่งั้นก็พวก
ครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
ฮุนได
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หัวกูบัก
แมนครับ ไอละของผม
นี่ซ่อมนะน้อง
ซ้อมครับซ้อม
สู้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 
ครับ
ต้องให้
ตัว
มีวิธีหนึ่งก็คือต้องดู overlay ทุกคนเลยครับตอนซ้อมอ่ะ
เจนเจน นี่ลูกนี่
อ๋อผมสั่ง
ดูหน่อย
แล้วครับให้อัด overlay ไว้
อันนั้นดีอันนี้ดีเลยครับดีเลยครับเพราะว่าเราได้รู้ว่าใครเล่นยังไงบ้าง
อันนี้ความคิดไอพีเค
แล้วก็วันอังคารครับวันอังคารเดี๋ยวผมเอ้ยวันจันทร์ครับวันจันทร์ เดี๋ยวผมไล่ test ครับเดี๋ยว
เห็นผมไหมข้างหน้าตรงไอ้
อืม
ให้
เนี่ย
ดี
คนเล่น
ผมใส่
เลยครับดีเลย
ไม้โหดๆกับมีดโหดๆมา
หมวกเป็ดอะ
test ครับ
ดีเลยครับดีเลยครับ
หมวกเป็ดข้างหน้าตรงตู้ก่อนเข้าไปซื้อเพนอะ
ถ้าใครแบบมันไม่พัฒนาผมก็ต้องเอาออกอะผมบอกไปแล้ว
เนี่ยพี่คนเนี้ย
อืม
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เนี่ยไอแลนด์
สมมุติว่าวันนี้คุณแบบบูตเพื่อนไม่เป็นใช่ไหมครับ
ไอแลนด์ ถามเขาดิ
ครับ
พอไป test คุณอ่ะคุณเป็นอ่ะอาทิตย์หน้า ได้อยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าอาทิตย์หน้ายังเป็นเหมือนเดิมก็ไปหวันเลยครับ
โดนอีก อืมเห็นน้องจะมี มาคุยด้วยหนึ่งคนมาวันนี้เขาไปแบบไม่ลา
หึ
ลองถามแลนดูครับ
แลนด์ใครไปไม่ลาน้อง
ยังก็นะไอ
ใครไม่ลานะเห็นเองบอก
อ๋อซิกครับซิกสองติ๊กแล้ว บล่าแบบหายไปเลยวันนี้
นั่นแหละครับ ติ๊กหน้าก็เอาออกไปเลยครับเดี๋ยว
ติ๊ก โอเคครับ
ใช่ครับใช่
อืม มีไหมครับมีน้องๆสนใจกลับมาไหมครับ
อะไรนะครับ
มีน้องสนใจกลับมาบ้างไหมครับ
มีครับมีคนนี้
คนดีๆเลยเนาะ
โหดใช่ใช่ครับ
ดีๆเลยโอเคครับเจ๋งเลยเพราะว่า
โหดโหดเลยครับมีดไม้ได้หมดเลย
ถ้าถ้าคนชื่อซิกได้ออกก็น่าจะมาแทน
นั่นแหละครับใช่ใช่ใช่ครับ น้องเป็นประชาชน
แล้ววันนี้เขาก็ไม่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฮียใช่ครับ
อืม ต้องมีสัก
มีใครอีกไหม
ที่ผมมองต้องมีสักประมาณห้าคนนะประมาณห้าคน
บ่มีเหรอครับบ่มีเหรอครับ
โน
อ๋อ
ได้ครับนั่น
เก่งๆสัก
ผมจะ
แหละครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็แบบเป็นวัฏจักรอะครับแจ็คคือ
ห้าคน ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มัน
ต้อง
มีอ่ะตอนเริ่มแรกผมให้โอกาสคนในเมืองก็คือ
ไม่หมายถึง
อืมอืมอืม
ทุกคนมันมีสิทธิ์หมดเลยครับอยู่ที่เขารักษาไว้ไหม
อืมอืม
เฮีย
ถ้าเขารักษาไม่ได้ก็ต้องรับคนเก่งๆเข้ามาอยู่แล้วครับ
ผมขอแทรกอีกนิดนะครับ
อืม
เดี๋ยวแกมันก็ปรับเอง
คน
ดีครับดีดี
คนซื้อโน่อะจะขอออกเลยครับ
คนชื่ออะไรนะ
คนโน่ซื้อโน่อะครับ
ได้ครับได้ได้ครับ
เขาแบบมันแบบเวลาขังเวลาบ่พออะครับ เขาบอกผมไปถามแล้ว เรื่องธุรกิจนู่นนี่นั่น แค่เขาบอกว่าเขาทุ่มหนึ่งนี่ก็แบบเฉียดชิวแล้วอะ เวลาเขาบ่พออะเขาบอก
ดีครับดีดีแล้วครับพรุ่งนี้ก็ ตีแก๊งมาออกแล้วก็ของเขาหายหมดตัวนะถูกปะโดนรี
คนนี้บ่ได้รับของอย่างเลยครับเขาเป็นของส่วนตัว
อ๋อ
หมดเลย อันนี้อยู่ที่พิจารณาเฮีย
อืม
ไม่ก็ถ้าเขาไม่ได้รับก็ไม่เป็นไรสภามันบอกไง
อ่าโอเคครับ
แล้วไอ้ฟิกอะ
ซิกนี่ต้องรออีกติ๊กหนึ่งอะครับต้องรอดูอะ
อืมอืมอืม
ตามที่กติกา
ได้ครับ
โอเคครับบ่มีหยัง
นี่แหละครับมันเป็นวัฏจักรก็คือรับคนแบบว่า
อืม
พอมีเวลา เข้ามาก่อนให้คนในเมืองเขาเห็นว่าเออเล่นกับเราได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
นี่เป็นของเฮียหมัดนะ
อ๋อ
ใช่ ก็รับมาก่อนแล้วก็บอกเขาเอาให้เขาได้มีโอกาสเล่นกับเรา
ดีครับดีดีนี่ดี
อ่าใช่ครับ
อีกนานเลยครับกว่าจะอุ้มกว่าจะอะไรกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
งัดร้านยังไม่มาเลยเห็นน้องตั้มบ่นอยู่ จะพูดอยู่ว่าเอ้ยยังไม่มีงานร้านเลยพี่น่าอีกนานเลย
ตั้มมันกินเงินผมไป20M
อืม
เมื่อวานผมไปวัดไม้กับมันมา
นี่น้องเต้เติ้ลเขาก็อยู่เล่นเหรอครับยันเช้าเลยเหรอครับ
อะไรจะได้ไม่วันนั้นเล่นโป๊กเกอร์
เป็นไงบ้าง
โดนไป100,000ตอนแรกได้มาประมาณ M หนึ่งแล้วห้าวไป เล่นกับแม่งเฮียแม่งมีคิงใน
พี่เคสวัสดีครับพี่เค
มือ
สวัสดีครับ
ครับ
อืมเอ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนครับ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ไปไหน
เกาะเลขอะไรนะครับเกาะเลขอะไรครับ อ๋อจุดใส่สุดเหรอ
เออเกาะเกาะหนึ่ง
เอ้ยน้องไตเติ้ลใส่สุดเหรอครับ
เกาะ1 2 8 4 12ครับเฮีย
ได้หมดอะใส่ได้หมด
ใส่นี่แหละถ้างั้นใส่นี่แหละไม่ต้องถอด
โอเคครับ
ไป airdrop เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวไป
ไป airdrop ครับว่ะ พี่เคพาไปแค่นั้น
เลยคอยรู้ จาโตให้ทาง
ยิ้มดิ
ประหยัดเงินไป 7M อะ
ก็ขึ้นไม้ขึ้นไม้ขึ้นไม้
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ
ขึ้นไม้เสร็จใช่ป่ะแล้วก็ไปเล่นเล่นบาร์ได้อีก7M อ่ะ ก็เท่ากับไอ้เงินที่ขึ้นไม้ก็ฟรีอ่ะ
ดวงเนาะเฮียเนาะ
แล้ววันนี้บวกอีก 2M อีก
ดวงเฮียนี่ดีจัดเลย
ป๊าป๊า
ออกมาก่อนต้องออกมาก่อน
ป๊าป๊า
โอ้ย
ออกมาก่อนเด ออกวอร์โซนอ่ะ
ไอ้ดอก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 
ทำไมไปไม่ได้
เสียงเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
กดผิดหรือเปล่า พิมพ์ผิดหรือเปล่าน้อง
พี่รู้จักพี่อะไรมาพี่ทิมบีจีอ่ะ เสียงไม่ใช่เลยอ่ะ
เล็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมโตแล้ว
ผมมาละ
รักก็รักหมดใจที่ให้ไปในหมดแล้ว
กลับมาไม่ทัน
โอ้โห
รู้ก็รู้อายุกับหัวใจตรงกันเนาะคำตอบคือคุณคุณคุณและคุณเท่านั้นจะโตให้ทั้งเลยคอยรู้
เออเว้ย
เสียงสาวจากไหนอะ
จะโตให้ทั้งเลยขอรู้
พี่สนใจเล่นแบบโลสูบเต็มระบบปะ
จะโต
เอาเสียงเนี้ยไปหาสูบอะ
กูก็ว่าจะเล่นอยู่แต่กูไม่มีตัวเด็กไอ้เหี้ยไม่ใช่กูใช้เสียงนี้ตัวนี้เหรอปัญญาอ่อนแล้ว อีกลัว
นี่ก็เดี๋ยวพาไปเอาไง
ตายมึงตา
ไปเอาไหมล่ะไปเอาไหมล่ะผมพาไปเอา
ย มันเอาไม่ได้เอาได้เหรอ
เอาได้ไปขอได้
ได้ไปขอที่ไหนอะสภาเหรอ
ถ้าเราเป็นสตรีมเมอร์อะแล้วก็ไปขอได้
ไปเขาบอกว่าหมดแล้วอะ
ใช่เหรอพี่ไม่เคยไปขอด้วยเหรอ
ไปขอแล้วอะป้าป๋า
แต่ยังรอดอยู่เนาะ
ป้าป๋าดูก่อน เอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้จุ้ยมึงร้อนพ่อเหรอจุ้ย
เออป้าป๋าดู
ถึงอะไรวะ
O AIRDROP
คนออกไปคนออกจาก war zone ไปยัง ขาอย่าลอยพื้นปะขาอย่าลอยพื้น
เออขายอะไรคุยนะที่เขาจะไปเปิดเนี่ย แต่ก็ไม่รู้แล้ว
นั่นนะพิมพ์จากข้างนอกแล้วก็กด F8 ได้ไหม เข้าไปรีใน AFK รีตัวใน AFK ได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลเพจกดเพจอัพได้ปะ
นี่
เพจอัพ
เพื่อนๆรู้ยังอ่ะว่ามีคนออกแก๊ง
ใครบ้างครับ
คนหนึ่งถ้าไม่มาก็เอาออกเขา2 วันแล้ว3 วัน สวัสดีครับแต่ไม่ต้องห่วงนะผมมี
แล้วคนที่ออกคือใครครับ
แลนพูดแลนพูดสิ
จะเป็นพี่ โน
ไป
กับทิกครับ
ผู้ไหนออกเนาะ
การ์ดจอครับการ์ดจอครับ
เรื่องเวลา
ลองกด page up แล้ว page up page up แล้วว่างได้เปล่า
เข้ามาได้ตอนนี้เขาก็วัดมาได้อะโกไอดอกเนี่ยเห็นไหมคนเพิ่ง
เอ้นั่นเสร็จแล้วไปเซลซ้อมเลยเด้ออย่าลืมเด้อ
ซ้อมอ่ะมีซ้อมอ่ะซ้อมไม่ได้
เดี๋ยวผมไปประชุม
เหมือนเดิมอ่ะตายยากๆน้อง
ใส่ละให้กินที่ใส่ละ
ตีไปเลย
แต่บังคับได้สู้ก่อน
เฮียไปก่อนเลยนะนับผมไปด้วยเดี๋ยวผมจะต้องไปฟังประชุมเฮียกิน
อะไรมึงเข้ามาก่อนดีแลนมึงต้องเข้ามา
มีสามแกงหรือเปล่ามีกว่า
สภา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 
เฮ้ยเล่นปีตัวชุดหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายตายตายอีกตายอีกเอาเพื่อนหน่อยตายอีกตายอีกเอาเพื่อนหน่อย
ตัวชุดหน่อยปีตัวชุด
เพื่อนหน่อยเพื่อน เอาเพื่อนหน่อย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 
อุ้ยเอาตัวพี่
ปิดตัว
โอ้พี่ ยัด เจ็บตายตาย แปลกวะ
อืม
เปิดดีจริงเนี่ย
เขาเซิร์ฟซ้อมนะอย่าลืมเด้อ
เฮียจะฟังประชุมป่ะครับหรือผมจะฟัง
เทคชื่อก่อนเลย
ไปอันนี้เลยเดี๋ยวจัดการให้
ฮะไม่เอากาแฟครับเอาแต่ข้าว
โอเค2 3
2 3 2 8
โจทย์ไอแพทนี่หว่าไอแพทอยู่ไหนวะ น้องๆไอแพทมันชอบขออะไรนะ
เอาข้าวครับพี่ต่อ
ไอแพทเนี่ยแพท เขาถามว่าเอาข้าวไหม
เอาเลขเก้า
ผมไป พี่
ข้าวไม่มีมีแต่
พี่
เออเมื่อวานนี้มีคนติดทีนึง
ซ้อมอ่ะซ้อมมาอยากไปซ้อมมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปซ้อมมา
ไป
ไปปะ
ครับ
ซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมคอมมูสี่ป่ะพี่
คอมโมสี่ที่ไหนครับ
คอมมูสี่ที่ไหนพูด
ไม่ได้เดี๋ยวผมดูให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้ำโมฝากไปฟังด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปฟัง
คอมมูสี่ไหน
ไอ้เนี่ยครับชุมครับ
ไม่ใช่ชื่อ
สตาร์สี่